สวัสดีค่ะ นี่ก็คือช่องคุณย่านพมาศภาษาอังกฤษก็ @YaNopCrochet อันนี้เป็นคลิปที่1นะคะ เป็นงานคลิปที่1เราทำไว้ตรงนี้แล้ว ทีนี้ต่อไปคลิปที่2เราจะเริ่มถักกลับมาแล้วก็จะมาขึ้น ใบโปร่งใบมีรูตรงนี้3ใบเนี่ยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือไหมดามนะคะ3เส้นตรงนี้ เราก็พลิกงานเลยค่ะนะคะพลิกงานมาแล้วเราก็ ทิ่ม x นะคะ x ให้มา x ให้มาตามความต้องการของที่จะทำจะขึ้นกลีบนะคะดูว่าย่าจะ x เท่าไหร่ ไม่ต้องนับค่ะไม่ต้องนับนะคะ ตัวแรกแล้วนะคะ ก็จะมาสักประมาณนี้นะคะบอกคร่าวๆไว้ก่อน มาสักประมาณ มาถึงตรงนี้นะคะเริ่มปลายใบของใบที่2เนี่ยนะคะจะมาหยุดตรงนี้ ทำไปให้ถึงที่ย่าบอกไว้เมื่อกี้นี้ค่ะตรงปลายของกลีบที่2แล้วเราก็จะถักค้อมโซ่ขึ้นไป ฝนตกทั้งวันทั้งคืน นี่นะคะ จะเป็นลักษณะนี้ X ไปเลยค่ะ ต่อเลยนะคะจะถึงปลายตรงนี้แล้วนะคะ ประคองไหมดามไปด้วยนะคะ เท่าหรือยังนะคะ อ้าว อีกสัก 2x แล้วกันนะคะ1 2คราวนี้เราก็จะเริ่มอันนี้นะคะ เราก็จะเริ่มอันนี้ เราก็จะถักขึ้นไปค่อมไหมดามนี่ 5x นะคะ เริ่มนะ1 2 3 4 5ย่านี้เผลออยู่เรื่อยให้มันหล่นจออยู่เรื่อยนะคะเห็นไหมคะ 5x แล้วนะคะแล้วเราก็โซ่1โซ่2โซ่3โซ่4พลิกงานค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องไปสน ไหมดามแล้วนะคะไม่ต้องไปสนแล้วค่ะ เราจะลงตรงนี้ค่ะนะคะ นับ1 2 3เรามาทิ่ม x ในช่องที่4 1 2 3 4แล้วก็นับไป1 2 3 x ในช่องที่4เราจะทำโซ่4ทำช่วงนี้นะ5ช่วงค่ะ1 2 3 4แล้วก็1 2 3 x ค่ะ ได้3แล้วนะคะ1 2 3 4 1 2 3ลงในช่องที่4โซ่4เว้น4หลักนั่นเอง แล้วอันที่5 1 2พันหัวเข็ม1ครั้งก็แทนโซ่2นับไป1 2 3 4นะคะ ไหมมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนเราก็พลิกงานกลับ2 3 4นะคะพลิกงานกลับแล้วก็มา x x ถัดไป1 2 3 4 x ในช่องถัดไป1 2 3 4 x ในช่องถัดไป เห็นไหมดามแล้วใช่ไหมคะ1 2 3 4แล้วเราก็ ตรงนี้ให้ x 2ตัวไปเลยค่ะ1 2แล้วก็ x ไหมดาม รวบไหมดามขึ้นมา ก็จะเห็นเป็นโครงร่างอย่างนี้แล้วนะคะทีนี้ก็กลับค่ะ กลับ เพื่อที่จะจัดการ ริมกลีบของอันนี้ก็คราวนี้ก็ต้องเอาไหมดามมาด้วยนะ เอาไหมดามมาด้วยค่ะ ลงตรง x 1 x 2แล้วก็ในช่องโซ่ 4x 1 2 3 4แล้วก็ไอ้ตรงที่เรา x เอาไว้นี้เราก็ลงด้วยนะคะ จะมีอันนี้ให้เห็นอีกแล้วนะคะเราดึงค่ะ ว่ามันเส้นไหนกันแน่มัน3เส้นนะ แสดงว่าเส้นนี้นะเห็นไหมคะหายละ ต่อไปก็ x ในช่องโซ่ 4x 1 2 3 4แล้วก็ไอ้ตรงตัว x นั้นด้วยนะคะที่เรา x เอาไว้ในตรงกลาง แล้วก็ถัดไป ต้องเอาไหมดามไปตลอดนะคะ2 3 4ได้มาเท่าไหร่แล้ว1 2 3อ้าวตรงนี้มีได้ลงอีก 4x นะคะ ทำให้ครบเลยทำให้เห็นทั้งหมดเลยนะคะ3 4ตรงนี้ไม่มีแล้วนะคะตรงนี้ไม่มี x แล้วเราก็ ลงในช่อง พอ1คอ2หลัก คราวนี้เราก็จะไปลงตรงนี้เลยนะคะ ปิดงานตรงนี้ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ1อันนะคะนี่ค่ะ1ใบ1ใบโปร่งนะคะพอได้แล้วเราก็ยังดึงมันหน่อยดึงไหมหน่อยนะคะไม่งั้นใบมันจะยาวยาวใบหญ้าแต่ละอันนี่ยาวมาก ดึงแล้วก็คลี่มันหน่อยอ้าว ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ อ้าวคราวนี้เราก็จะดามไหมไปอีก4หลักนะคะ1 2 3 4ค่ะ เราก็จะนำไหมกลับมาด้วยเราจะไม่ทิ้งเขาไว้นะคะ อ้าวตรงนี้เราจะ X มาโดยดามไหมมาด้วยนะคะ11หลักนะคะ พอได้11หลักแล้วเราก็ไปค่อมไหมอีก5หลัก12 13 14 15 16นะคะพอ16แล้วเราก็โซ่1 2 3 4ทำใบโปร่งใบที่2นะคะ นับมาค่ะ1 2 3 4 x ลงบนหลักที่4 1 2 3 4นับมาค่ะ1 2 3 x ลงบนหลักที่4ได้2แล้วนะคะ1 2 3 4นับมา1 2 3 4 x บนหลักที่4 3แล้วนะคะพอหลักสุดท้ายโซ่2พันหัวเข็ม1ครั้ง ทิ่มลงตรงนี้เลยค่ะ ที่เราจุดที่เรากลับ คราวนี้ก็วกกลับ1 2 3 4วกกลับก็ x นะคะโซ่4แล้วก็ x ทำตะข่าย1 2 3 4 x 1 2 3 4นี่ค่ะนะคะ x ครั้งที่1 x ครั้งที่2ส่วนครั้งที่3นี่ก็ x โดยดึงไหมมาด้วยนะคะนี่ค่ะนะคะแล้วเราก็กลับมาก็ดึงไหมกลับมาอีก อย่าลืมว่าเรามี x 2ตัวนะคะ มี x 2ตัวก็เอาไหมดามมาด้วย x ตัวที่1 x ตัวที่2แล้วก็ในโซ่อีก4ทำไปเลยนะคะ แล้วไหมเราจะดึงไว้อย่างนี้มันดามมาตลอดนะคะ พอได้4แล้วเราก็มีตรงนี้ x แล้วก็ x ตาม x บน x นะคะแล้วก็ในโซ่ก็4ครั้ง1 2 3 4 และตรงนี้มี x ก็บน x x บน x นะคะ พอ x บน x แล้วเจอโซ่ก็ 4x ค่ะ แล้วก็จะมาเจอตรงนี้นะคะ เจอตรงนี้อยู่ก็ได้สัก 1x แล้วก็ตรงพอ1คอได้อีก 2x นะคะ 1 2 แล้วตัวสุดท้ายก็มาลงตรงนี้จุดเริ่มต้นที่เราวกกลับ แต่มีไหมดามอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มาอีกค่ะมา x x มาอีก4ตัว ก็ต้องมีไหมดามอยู่นะคะ x อีก4ตัวค่ะ 1 4 หรือ 5 ก็ได้นะคะแม้อันนี้ไม่ฟิก 2 3 4เอาดูข้างหลังซิเอามาหมดไหม ดึงมาหมดไหมนะคะดึงมาหมดไหม อ้าว ดึงมาหมดนะคะ พอดึงมาหมดแล้วคราวนี้เราก็จะ วกกลับ อีกนะคะ เอายังไม่วกกลับดึงก่อนดึงตรงนี้ก่อน ดึงขยับงานเราก่อนนะคะ ได้2ใบแล้วนะคะ ต่อไปใบที่3เราก็จะเอา อันนี้วกกลับมานะคะ x กลับมาค่ะ x กลับมา7นะคะ7บวก5เป็น12นี่เรา x กลับมา7นะคะ1 2 3 4 5 6 7คราวนี้เราก็ x ค่อมไหมดามนี่นะคะไป5หลักค่ะ7แล้วก็8ก็ต้องเป็น12นะคะ9 10 11 12เพราะเราจะลงอีกแค่4จุดนะคะแล้วต่อไปก็เป็นโซ่1โซ่2โซ่3โซ่4วกกลับค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ3ใบนี้ทำเหมือนกันนับ1 2 3 4 x ตรงนี้นะคะ1 2 3 4นับไปค่ะ1 2 3 4 x ตรงนี้ค่ะอันนี้จะลงแค่3แล้วก็โซ่2พันหัวเข็ม ตรงนี้เลยค่ะ จุดที่วกกลับเลยค่ะ นะคะก็จะได้ลักษณะนี้แล้วก็โซ่1โซ่2โซ่3โซ่4วกกลับค่ะ x 1 2 3 4 x ตรงนี้2ครั้ง เราจะทำกี่ช่องเราก็ต้อง เอา x บวกกับ x 5 หลักค่อมนั้นนะไปด้วยนะคะเอาเรียบร้อยแล้วนะคะเรา ก็ดึงอันนี้ไปด้วยนะคะดึงไหมไปด้วยเพื่อจะย้อนกลับ ทีนี้เราก็พลิกงานมาทางนี้นะคะเราจะย้อนกลับ โดยการ ทำริมใบตรงนี้ในนี้มี 2x ค่อม เอาไหมค่อมมาด้วยนะคะดึงปิดงานนะคะ ใน x ที่ 1 x ที่ 2 มีไหมดำอยู่ตรงกลางและนี้ลง4หลัก 2 3 4 แล้วก็มาเจอ x ก็ x นะคะแล้วก็ในโซ่ก็ลงอีก4 1 2 3 4 แล้วก็มาลงตรงนี้เลยนะคะ มาลงตรงนี้เลยอีก2หลัก 1 2 วันนี้ย่าเล่นซะแสงหมดเลยนะคะมืดพอดีเลยต้องเปิดไฟ สีมันก็อาจจะเหลือบๆนะคะอันสุดท้ายแล้วคราวนี้เราก็ x มาให้ตลอดจนสุดงานเลยนะคะ x มาให้ตลอดเลยค่ะ วันนี้กะดีมากเลยเนี่ยไหมดามพอดีเลยนะคะเนี่ยเหลือเศษแค่นี้เราก็ x มาให้ตลอดเลยค่ะ จนสุดปลายเลยนะคะจนสุดปลายของก้านมันเลยนะ ดึงมันอีกสักหน่อยก็ได้ให้มันยาวออกมาอีกหน่อยหนึ่ง อีกนิดเดียวค่ะอีกประมาณ 6-7 โซ่ มันก็ยังไม่ถนัดมืออยู่ดี ปลายหนึ่งเริ่มหายไปแล้วนะคะปลายหนึ่งอะ โซ่เดียวค่ะอีกโซ่เดียว อ้าวย่าก็ไปสุดท้ายแล้วย่าก็ไปตัดไหมซ่อนปลายไหมไปเรียบร้อยแล้วนะคะนี่มันใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะคะลูกใช้ได้ทั้งสองฝั่งแต่จริงๆแล้ว ฝั่งที่สวยก็ฝั่งที่ถูกที่เราทำเป็นด้านหน้าก็คือฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นด้านหลังใช้ได้สองฝั่งค่ะลูกนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ใบไม้ที่มีดามด้วยเส้นไหมเนี่ยนะคะเนี่ยที่เป็นรอยนูนๆนี่ก็คือเกิดจากการดามด้วยเส้นไหมทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยริมนี้ ริมใบทั้งหมดตรงเนี้ยนะคะ นี่เกิดจากการดามด้วยเส้นไหมทั้งหมดเลยจะ มีตรงนี้ทั้งหมดทุกอันเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นด้านถูกนะคะเป็นด้านถูก ก็ขอฝากคลิปนะคะขอฝากคลิปอันนี้แสงหมดแล้ว <laughs> จะ6 โมงแล้วนะคะแสงหมดแล้วฝนก็ตกอยู่ข้างนอกก็ขอฝากคลิปนี้ให้ทุกคน ได้ทำตามกันนะคะเป็นใบไม้ที่ลักษณะของ มีก้านใบตรงก้านใบเนี่ยริมใบเนี่ยดามด้วยไหมเส้นไหม ซึ่งย่าบอกแล้วว่าถ้า20อ่ะมันก็จะสวยแต่ถ้าใครมีเส้น18แต่จะสวย20ย่าก็ว่ามันยังหนาอยู่นะคะก็ขอฝากคลิปย่า ให้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ย่าด้วยฝากส่งต่อกันใครที่ถักแล้วมาดูมาอะไรก็ คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนค่ะไปแล้วค่ะ